ตรงหน้าผมนี่คือรถเข็น Bernd นะครับ Bloom Pet ราคาก่อนดีกว่า ไม่น่าเชื่อนะอลูมิเนียมทั้งคันแบบนี้นะครับ ใหญ่โตขนาดนี้นะครับ15,900เท่านั้นเองนะครับ ใหญ่สุดๆเลยนะ อย่าง Alaskan Malamute นะครับ สามารถที่จะใช้ตัวนี้ได้เลย ถูกออกแบบมาให้มี ramp นะครับมี ramp ขึ้นนะครับ คือน้องสามารถเดินขึ้นไปเองได้ เอ๊ะ ramp ตัวนี้แข็งแรงหรือเปล่า เป็นอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้ anodize ก็คือจะเหมือนกับด้านหลังของพวกโน้ตบุ๊กหรือว่าแล็ปท็อป ตัวนี้เป็นวัสดุที่ใช้ทำพวกอากาศยานเขาเรียกว่า glass fiber reinforced เป็นไนลอนชนิดหนึ่ง ตัวนี้ทนมาก ทนการกัดกร่อน ตัวผ้านะครับ ตัวพวกนี้คือออกแบบมาสำหรับสัตว์เลี้ยงโดยตรง ตัวนี้ก็เป็น anti scratch กันน้องกัดน้องอะไรได้ แล้วก็ตัวนี้สามารถที่จะรับน้ำหนักได้แบบ maximum load คือ 100 กิโลนะ สามารถที่จะแบ่งได้ แบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันได้ จะได้ไม่ตีกัน แล้วเราก็มีหลังคา หลังคามีให้ built in พร้อมกระเป๋า ข้างในจะไม่ใช่ผ้าอย่างเดียวนะ มันจะมีโครงด้วย นี่เห็นไหม มันจะมีโครงเป็นเคเบิลแบบนี้ตะข่ายพวกนี้ไม่ต้องกลัวขาดนะ ตัวนี้เป็น anti scratch กันข่วนอ่ะสำหรับน้องหมาโดยตรงนะ สามารถเข้า indoor ได้แล้ว จบปัญหานะครับ Bloom Pet ขายดีตรงนี้แหละครับ เพราะสามารถทำให้เราพาลูกเราไปในที่ที่ไม่เคยได้รับการอนุญาตให้ไปได้ เปิดด้านหน้าได้ อ้าว แล้วถ้าเกิดน้องชอบอยู่ข้างหลังล่ะ ก็เปิดด้านหลัง ก็เปิดได้ เปิดได้รอบเลย เห็นไหมเปิดประตู เปิดประทุนได้ เห็นไหม นี้มันก็จะโปร่งเลยครับ ดูวิธีการเก็บเสาโอ้นี่คือสาธิตการใช้งานเลยนะ ปึ๊บ ดัน แล้วกดลงไป เห็นไหมรวดเร็ว ปานสายฟ้าฟาด ดัน ดันก่อนนะ ดัน แล้วก็กดลงไป ชึบ เห็นไหมจิ้มลงไปสี่ด้านเลย จึ๊บจึ๊บ วิธีการเก็บง่ายมากๆนะครับ จะสังเกตว่าตรงกลางนี่ฮะตรงกลางจะมีเส้นตัวนี้เขาทำไว้ให้ดึงครับ ดึงอย่างนี้นะ เห็นไหมมันจะยู่เข้ามาแบนนิดเดียวเองอะ่ะ แล้วก็กระเป๋าด้านหลังก็พับเก็บได้ครับ ล็อกสายแบบนี้กลึบเห็นไหมลากได้ด้วยอ่ะ เห็นไหมเวลาที่ต้องเก็บอ่ะนะ เราก็ลากไปที่ลานจอดรถได้ที่ลาก วิธีการถอดล้อแค่กดและดึงจบง่ายไหมโอ้โห สุดๆสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการสาธิตวิธีการใช้งาน Bloom Pet เดี๋ยวเจอกันใน Bloom Pet ต่อไปครับ ในคลิปต่อไปเราจะมาดูว่า Bloom Pet มีของแต่งอะไรอีก และมีสีอะไรที่น่าสนใจเปิดตัวใหม่ปีนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม เจอกันคลิปหน้าครับ